สวัสดีครับนำเสนอผ้าถุงหมักโคลนสวยๆอีกแล้วนะครับ เป็นผ้าฝ้ายทอมือทอยกดอก เนื้อนิ่มละมุน การสวมใส่ผ้าฝ้ายช่วยระบายอากาศไม่ทำให้ร้อนนะครับ เราอัดผ้ากาวให้ทุกผืนนะครับ ราคา 2,500 บาท สนใจทักมาสอบถามกันได้นะครับผ้าฝ้ายหมักโคลน ผ้าฝ้ายผ้าทอมือผ้าทอสุโขทัยทักแชท add ไลน์ที่แจ้งไว้ได้เลยนะครับ ผ้าฝ้ายหมักโคลนทอยกดอกยกลายงานฝีมืองานทอคุณภาพ สวมใส่แล้วเย็นสบายไม่ร้อนนะครับ ผ้าฝ้ายทิ้งตัว สวมใส่แล้วเย็นสบาย ราคา 2,500 บาท สนใจทักมาสอบถามกันได้นะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนลองเปลี่ยนสไตล์เปลี่ยนลุคแล้วคุณจะรู้สึกว่าสวมใส่ผ้าหมักโคลนไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ คุณจะได้รับชมคลิปผ้าทอมือสวยๆ ตลอดเวลาแน่นอน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณครับ สวัสดีครับ